เฟนครับ Official
โอเคนะผมสำหรับวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งไอโกคิมไว้ทุกคนไม่ถือว่าแกล้งหรอกก็เพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่ารวมสักอย่างอ่ะเดี๋ยวก็ดูคลิปอะไรกันก็วันนี้เว้ยทุกคนเราจะทุกคนเห็นอะไรไหมมันเป็นอุกกาบาตตกอะไรนะทุกคนก็วันนี้นะครับเราจะห้ามกระโดดไว้ทุกคน challenge เราก็คือห้ามกระโดดนะต้องสร้างบ้าน TNT ให้ได้แต่เราห้ามกระโดดไว้ทุกคนงงไหมมันก็อาจจะแบบจะดูง่ายๆใช่ไหมสร้างบ้าน TNT จะห้ามกระโดดก็ดูง่ายๆใช่ไหมแต่คนแต่แบบถ้าเรากระโดดแล้วเราจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนดูดิตูมแล้วบ้านเราก็จะหายไปเลยเว้ยทุกคนเพราะเราเป็นบ้าน TNT ทุกคนก็ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่า ว่าโอ้โห อ๋อตาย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 
เฟนครับ Official
สวัสดีค่ะฉันเป็น VTuber นะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครวะ
เฮ้ย อันนั้นเสียงใครหรอนั่นแกเป็นใครหรอ
เสียงใครวะครับทุกคน แกเป็นใคร
ฉันเป็น VTuber
เชี่ย
เฮ้ยอ่ะ ฉันเป็น VTuber แกคือใครหรอ
แกอะไรคือใคร ฉันเป็นยูทูบเบอร์อันดับโลกของประเทศไทย
ฉันเป็น VTuber แกเป็นใครอ่ะ แกเป็นใครอ่ะวิลสมิธหรออ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แกเป็นใครอ่ะทำไมแกดูตีแรงจังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน ฉันเป็นวิวชมิดจอห์นสัน
ใช่หรอ
ใช่
จะแกทำอะไรได้อ่ะแกเป็นไอ้คนดำๆไม่โง่ๆอ่ะ
อะไรแกอยู่ดีแกไปเหยียดฉันทำไมแกต้องโดน
เอ้า
นี่แกต้องโดนฉันตบ
แกทำได้ยังไงอ่ะ <laughs> ควาย
ฉันมันผิดจากการที่คาดการณ์ไปเฉยๆแหละ
อ๋อ คาดการณ์โอ้ยอ๋อ อ๋อตาย
ว้าวเอเอเอรีบรีบอะไรเนี่ยเอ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 
เพื่อน เอางี้ดีกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวเรามาสร้างบ้าน TNT แข่งกันไหมวันนี้
ได้สิบอกเลยสบายสบายชิว
เราจะรอดกับไอ้พวกนี้ไหมเนี่ย
ๆรอดชิว
ดูเหมือนมันจะมี trick นะเราต้องท้า slab อ่ะ slab เพื่อจะการวิ่งอ่ะ
ๆได้ชิว
วิ่งเสียงเป็นไง ดูไดโนเสาร์ฆ่าตาย
ๆนี่ <laughs> อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรเนาะ
แม่ ฮึบฮึบฮึบเราต้องทำ slab ฮึบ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 ต้องวิ่งหนีให้ทันฮึบฮึบชึบ
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ชึบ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 นี่ไง
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโคตร step อ่ะกูรอดแล้ว
อือหืออือหือกูไม่รอด กูท้าทายไงกูท้าทายไง
ชีวิตอะไรเนี่ยโอ้โห
วิวสมิธท้าทาย
วิลสมิธจอห์นแก่นนะ
จอจัด
เพิบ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 กูมี trick ไง
เอ้ยทิกกูก็ได้เหมือนกันได้ตัดต้นไม้ไปด้วยอืม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราทำการเสก slab ให้ทุกคนแล้วกัน
เออ
Give at a เขาเรียกว่าอะไร Minecraft
ไปครับ
Wooden slab Wooden slab เขียนไงวะ เขียนไงวะ slab
ไม่รู้
Stone อ่ะก็ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งแล้ว กูหาเลยนะ
เออ
มา
เออเนี่ยมาดิมาดิ
แบ่ง slab กันดีกว่าเพื่อน นี่เอานี่มาเอาข้างหลังเนี่ยเอา
โอ้เอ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 
ข้างหลังมึงยืนก่อนมึงยืนก่อนนี่อย่าเพิ่งเดินไปไหนนะนี่เอาไปเลย
เอ็ดเย็ด
นี่ แจกจ่ายแล้วก็ TNT เอา TNT ไปเราจะมาสร้างบ้านกัน EP นี้ไว้ TNT อ่ะ
จัดไปจัดไป
เสร็จไปเต่างอยก็นี่ไปด้วย ไอสัตว์มีนี่แล้วมันก็ยังจะนั่นเนาะ นี่ไงมันเป็นทริคเนี่ยต้องค่อยๆเดินเนี่ยเห็นไหมโอ้โหมึงจะไปรีบเดินทำไมวะ
<laughs> กูยังไม่ได้เดินเลยเฮียระเบิดลงหัวกู
ใช่หรอ ไม่มึงเดินอยู่แล้วไง
ไหน ไหนที่ขุดวะ
ที่ขุดหายหรือเปล่าไม่แจกซ้ำนะคะไม่นะครับ
โอ้ โอ้
วิธีการกลั่นแกล้งเต่า EP ที่1 3 2 1 ฮึบแล้วก็
เหี้ย
เอางี้ดีกว่าเพื่อน
โอ้
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างแมปกันตรงนี้ดีกว่าเพื่อนนี่ตามมาอยู่ไหน นี่อย่าเพิ่งโดดนะ
กูยังไม่
นี่เว้ยเดี๋ยวเราสร้างบ้าน TNT กันตรงนี้เลยดีกว่ามึงหาจุดมึงเลยเดี๋ยวกูหาจุดกูโอเคไหม
โอเค กูเห็นจุดกูละกูได้
จุดปะเอ้ยไม่ใช่ดิกูทำเสียง
ละกูได้ละ
VTuber ดิโอเคไหม
ได้เลยค่ะได้เลย
โอ้ทุกคน
โอ้ได้เลยได้เลย
ก็ เราสามารถโหวตได้นะคะใช่ไหมว่าบ้านใครสวยกว่ากัน
จะแล้วจะแล้วจะบัดโหวตได้ติดด้านล่างเลยเนาะ
อยากก็ ใช่
ถ้าคอมเมนต์อ่ะเออ
คอมเมนต์มาเลยว่าใครบ้านใครสวยกว่ากัน
จะแล้ว
บอกเลยว่าไม่ยอมแพ้หรอก
แบบ แบบใครแบบสไตล์ modern สไตล์อะไรก็ว่ากันไป
ใช่ สไตล์รถแห่เลย
เออรถแห่ โชคใครรถแห่
วัด นี่แล้วก็ทำการแบบวางไปเลยนะทุกคนเอาแค่ภายแบบเอาแค่ภายนอกดูดีก็พอแล้วเนาะ
ได้แล้ว
มันสร้างยากอ่ะ เชิบ
นี
โหถ้าเผลอโดดทีนี่แบบบอกเลยว่า
่ เกือบแล้ว
โคตรกำมาใช่หรอ เกือบลืมไปแล้วว่าฉัน
เกือบเลย โอ้โอ้ร้องเพลงเสยร้องเพลงเสย
อยากจะ ย้อนร้องไห้หาพ่อมึงหรือเห็นถึงตะโกนหาพ่อ
ไอ้สัตว์
เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอให้พ่อไม่ใช่น้ำตา
ไอ้เหี้ย
อะไร
เอาพ่อจ๋า
<laughs> มึงนี่มันมึนนะ
เออ
กูบอกเลยกูว่าบ้านกูชนะแน่เลยวะทุกคนว่าไหมว่าบ้านผมชนะวะ ครับครับ
ไอ้เหี้ย
เกือบกระโดดแล้วว่ะ
ไอ้ กูกู กูนึกออกละกูนึกออกละกูทำอะไรดี
นึกอะไรวะ
กูบ้านสไตล์นี้มึงจะไม่เคยเห็นมาก่อนเว้ย
ใช่เหรอบ้านไม่สมนึกหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่ใช่ไม่สมนึกเหรอจะเป็นใครไม่ได้วะ
ไม่ ไม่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 
ยัง กูคันไม้คันมืออยากกระโดดมากเลยอะเดี๋ยวนะขอหักนิ้วก่อนกระโดดมากเลยวะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูดูย
อะไร ระเบิดอีกแล้วเหรอ
กูไม่ขุด เกือบเกือบเกือบให้เกือบ
โอ้โห กูก็เสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไง
ห้ามกระโดด challenge เหรอวะทำไม challenge นี้มันดูทำมันชื่อมันง่ายนะเว้ยแค่ห้ามกระโดดทำไมทำยากอย่างวะเพื่อน
เออจริงเหรอเพื่อน
เฮ้ย
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเยอะกูอีก
ไม่
เพื่อนเดี๋ยวดูบ้านกูนะเพื่อน
กูจะบ้า ได้เลยเพื่อนอยู่ไหนวะ
จะอยู่บ้านไงเพื่อน
ครับ
นี่ไง
spawn point เลยแล้วกัน spawn point ตรงนี้ดีกว่าเนาะ spawn point at A
แต่แล้วเพื่อน เย็ดแม่
โอ้โหคลิปนี้บอกตามตรงว่าตรงตัวมากว่าแกล้งเพื่อน แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอามันตีกูมันตีกูเอามันตีกูไม่ตั้งใจโดดเอา ว่าเรามาร่วมมือกันไหม เอางี้ดีกว่า challenge ง่ายๆไม่ต้องสร้างบ้านแล้วคิมมาถมดินตรงเนี้ยมา
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเอาแค่ถมดินพอคิมเนี่ยถมให้มันเป็นแบบเป็น TNT ทั้งหมดให้มันเรียบอ่ะ
โอ้ที่ เอา ไอ้เหี้ยเกือบละกูตกใจ
พอใจเลยโอเคไหม แค่นี้พอแล้วเราไม่เอาอะไรมากอยู่แล้ว ใช่ไหม
ไม่ใช่อะไรหรอกถ้ากูไม่ได้ปิด auto jump
มึงปิดดิ นี่ทำทางขึ้นไปเรียบร้อย
เหี้ยอะไรไง ไอ้เหี้ย auto jump เล่นกูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอด
เอ้ยเอาไอ้ตัวไอ้
เฮ้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยชิบหายเอ้ย
ไม่เหี้ย challenge เลยวะเนี่ยโอ้โห ยากกว่าห้ามเหยียบพืชเหยียบอะไรอีก
เอ้ย
<coughs> เอางี้ดีกว่า
โอเค auto jump กูปิดละ
มึงแข่งกับกูไหมแข่งกับกูไหมใครต่อสูงกว่ากันคนนั้นชนะจบเลย
ต่อเลยสูง
ใครต่อ TNT ได้สูงกว่ากันนะคนนั้นชนะ
แค่นี้ ไหนอีกทีมึง
นี่ไงต่อแบบบล็อกสูงกว่ากันนะคนนั้นชนะ
อ๋อเย็ดแม่ไอ้เหี้ย ยังไม่ถึงไหนเลยสัส
โอ้ยเนี่ยมาเอาจริงแล้วมาเอาจริงแล้ว เอาแค่ต่อสูงนะความสวยอะไรแล้วแต่เลยเอาแค่ต่อสูงพอ
ได้เพื่อนง่ายง่ายง่าย
ก็มันง่ายอยู่นะ การที่เราจะต่อสูงสูงเนี่ย
ง่ายแต่ ซอมบี้จะเล่นกูละหนึ่ง นี่ไงกูโดนแล้ว
อย่านะไม่มีอะไรขึ้นมาไม่ อย่ากระโดดนะเพื่อนอย่ากระโดดนะเพื่อนขอร้องเพื่อน
เย้ยซอมบี้หัวโผล่เอ้ย
ซอมบี้เขาเรียกว่าอะไรอีออะไรอีอเฮกูตก
อีเฮ้ เหี้ยกูตกใจ
อีอเฮซอมเบ
เฮ้ยซอมบี้
ซอมเบ
ซอมบี้
ซอมเบิงยีเดอร์ถ้าหากว่าเธอ
แต่ว่าเธอดันเลิก
นั้นเลิกกันกับเขา
กับเขา เรียกของสองเขาสี่เป็นไปได้บ่
เฮียเลย นี่เอางี้ดีกว่าเรามาเริ่มแข่งกันจริงจังเนี่ยเพื่อน
เออใช่แล้วเพื่อน
นักแข่งอีสปอร์ตเขารู้กันนะว่ามันควรทำยังไงอะ โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่อะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไร555ไหมอะ
เนี่ย
ต้องตะโกนว่า555จะมีน้ำตาซ่อนอยู่อะ
เออ ใช่แล้ว
วัด แม่งทำไมมันยากจังวะ
อือหือ
ครับ
เอ้ยไม่ยากไม่ยากเกินเพื่อน
มันยากไม่ยากกว่าที่คิดเนาะ
เอ้ยเกือบไปแล้วกู
ครับ ก็ทุกคนช่วงนี้อยากให้ทำคลิปอะไรมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์100,000ไลค์ด้วยแล้วก็ 100,000 sub จ้ะ
พูดง่ายๆคือ หมดมุกแล้ว
ใช่หมดมุกแล้วหมด passion แล้ว
<laughs> พวกกูหมดมุกแล้ว
แม่งเอ้ย เฮ้ยกูมี trick แล้ว
กูก็มี trick เย้ยกูก็มี trick ครับน้องไอหัวควย
เฮ้ย
พริกเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เงยเอางี้ดีกว่าเอางี้ <laughs> สัตว์เดี๋ยวท่านพูดเลยเอางี้ดีกว่าเพื่อนกูว่าทำงั้นมันยากไปวะ
ไงเพื่อน
อ่ะแค่ปูนะแค่ทับปูถมอันเนี้ย แค่ปูถมอันเนี้ย3ชั้นพออ่ะแล้วก็ปิดคลิปเลยปูถมอันเนี้ย 3ชั้น
ฮะ นอกจากชั้นมึงโอเค
ใช่
ได้เลยเพื่อน
ชึบชึบ ว่าง่ายอยู่นะ challenge ง่ายเลย
เออเออง่ายเลยแบบโอ้ปอกกล้วยเข้าปากไอ้เหี้ย
เออปอกกล้วยเข้าปากแล้วก็แบบอะไรอาปากเห็นลิ้นไก่อ่ะ
เออแซ่บๆเลย
แซ่บๆสะเบิงสะเบอสะเบอน้องสะเบอน้องเงี้ยสะเบอน้อง
<laughs>
ชึบชึบมาว่ามาว่า
เนี่ยชึบชึบชึบมานี่ไงของจริง
เพิบเพิบ ของจริงมา
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันรอดอ่ะ
<laughs> ดวงยังมาอยู่ดวงยังไม่ขาด
เออดวงยังดีอยู่ว่ะ ดวงก็แม่งโคตรดีอ่ะเอางี้ดีกว่าเอาที่เราพอทำได้เลยกัน
ไอ้ที่นี่ เออ
ถ้าเกิดยิ่งทำสูงยิ่งได้ subscribe 7 ล้านอ่ะถ้ากูทำได้ครบสูงสุดได้ subscribe 7 ล้านอ่ะ
เฮ้ย
แลกกันไหมทุกคนได้ subscribe 7 ล้าน
กูกำลังจะบอกว่ากูหมดแล้ว
เนี่ยกูให้พอดีเลย รักไก่ไหมรักไก่ไหม
แล้วไก่อะไรวะ
แต่คนคดโกงมันจะแบบไม่มีอยู่ในประเทศไทยนะเว้ยแบบใครคดโกงมันย่อมได้แบบได้สิ่งคดโกงกลับอ่ะเราจะลองเหลี่ยมไหมอ่ะ
เออ เตรียมอะไรวะ
แบบชั้นเนี้ยเราไม่ต้องทำอ่ะเราแบบถมมางี้เลยอ่ะ เนี่ย ดูดิเกม
เอ้ ย
ดูดิ การคดโกงไงเกมเนี่ย รักไก่อ่ะ
<laughs> เอ้ย
การคดโกงอะนะ
เอ้ยจัดไปจัดไป
ครับ
ใครดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะโอ้โกคลิปกูกลับมาตันเจเนลแล้วเด้อเอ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 อ
ใช่ จริงอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับลิงก์คลิปใต้คลิปเลย ชิบหายแล้วเพื่อนกูตกว่ะ
เออเจอแล้ว
แต่รอดอยู่แต่รอดอยู่กูว่ารอดอยู่
เอ๊ะรอดอยู่นะ
กูเซียนอะไรนะเซียนผู้ไต่อะ
เจ็บแต่วอต
เพิบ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 
อะไรครับนั่น
ทำไมฉันต้องมาทำงานหนักฉันก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมฉันต้องมาตีกังกา ฉันก็มาโกเมืองกู
เดี๋ยวกูเกือบตกหลุมละไอ้เหี้ย
เพิบเพิบ ตกหลุมรักเธอไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นคิดว่าฉันกลัวหรือไงเอางี้ได้ป่ะคิม ก็ว่า challenge เราแบบเนี้ยแบบปูเฉยๆมันง่ายเกินไปไหม
แล้วว่าไงเพื่อน
ก็เราเปิด auto jump เดียวอ่ะ
ทำไมวะ
เทิบ
<laughs> ไม่ดูว่าตอนเจ้ากูที่เปิดเมื่อกี้เหรอไอ้เหี้ย
auto jump เทิบ นี่ไงนี่มันต้องวางอันนี้ไว้ไงแบบเวลาจะขึ้นอ่ะ นี่ไงรอดแล้วแค่นี้เราก็รอดเลยนะ
เชี่ยแล้วมึงก็ขีด
เฮ้ยรอดเพื่อนรอด
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย มันแฟบเขาเรียกว่าอะไรลูกดอกมันแฟบไงเขาเรียกพุมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเขาเรียกว่ามันบอดเออผู้บอด <laughs> ไอ้เหี้ยกูกำลังจะบอกประทัดพื้นไอ้เหี้ย
อันนี้อ่ะเพื่อนแล้วก็จบคลิปแค่นี้แล้วนะครับอย่าลืมกันเลยกัน subscribe นะผมวิดีโอไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วครับ
แม่งคอนเทนต์เหนื่อยชิบหายเลยโอ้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 ย
ไม่ไหวไม่ไหว เออไอ้เหี้ย